น้องนัทนิสามณีครับหลังจากที่ไปทริปนะกับแฟนที่ซาอุดีอาระเบียนะครับก็มีสื่อเนาะเขาก็พูดทำนองว่าเอ้ยทัวร์ลงบ้างนู่นนี่นั่นสิ่งที่น้องนัททำเนี่ยจะทำให้ ทางการเขามองคนไทยไม่ดีโดนเพ่งเล็งหนักกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาอ่ะประเด็นก็คือน้องนัทเนี่ยเขาชี้แจงออกมาแล้วว่า เขาเนี่ยก่อนไปนะครับประเทศในลักษณะแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่า ซาอุดิอาระเบียก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เขาเน้นเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับสถานที่ที่น้องนัทไปถ่ายเนี่ยก็เป็นในโรงแรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดที่ไปถ่ายเนี่ยมันก็มีสระว่ายน้ำซึ่ง มันก็เป็นธรรมเนียมทั่วไปนะครับที่สามารถใส่ชุดที่มันเหมาะในแต่ละสถานที่ได้โดยน้องนัทเขาก็บอกว่าณตรงนั้นเนี่ยมีทั้งการ์ดมีทั้งเจ้าหน้าที่โรงแรมถ้ามันไม่สามารถถ่ายได้หรือ ใส่ชุดว่ายน้ำได้อะเขาต้องเดินมาบอกแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้มีข้อห้ามใดๆแล้วมันเป็นพื้นที่ในโรงแรมก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นสากลเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวถึงแม้ว่าประเทศคนส่วนใหญ่เนี่ยจะนับถือ ศาสนาอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าในตรงนั้นเนี่ยเหมือนเราเนี่ยศาสนาพุทธแต่ว่าเราก็เจอนะครับนักท่องเที่ยวใส่บิกินี่อาบแดดที่ชายหาดก็เป็นเรื่องปกติเช่นเดียวกันกับที่น้องนัทชี้แจงมา ในส่วนที่2เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเวลาที่เดินออกไปข้างนอกเนี่ยก็ใส่ชุดที่มิดชิดไม่ได้โป๊ก็ตามธรรมเนียมของบ้านเขานะครับ ก็ยังมีการพูดถึงว่าเฮ้ย สื่อมวลชนเนี่ย โดยเฉพาะสื่อใหญ่เนี่ยเอาเรื่องของน้องนัทเนี่ยเอาไปพูดขยายความในลักษณะที่อาจจะไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริงหรืออาจจะไม่ได้ถามแหล่งข่าวก่อนทำนองนั้นเนาะแล้วก็น้องนัทก็บอกว่าแบบไม่อยากให้มันเป็นเรื่องที่จะต้องมานั่งฟ้องร้องกันก็อยากอยู่แบบสงบสงบแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support กันมาอ่ะ เป็นเอาว่าจบดราม่านะ แต่น้องนัทเขาเจอดราม่าบ่อย อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่มันก็ไม่ควรเป็นปกติเนาะถ้า อันไหนที่น้องนัทเนี่ยเขาผิดเขาขอโทษตลอดอยู่แล้วแต่อันนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณนัทนิสามณีครับ